สิ้นปีงานวิวาห์รัวๆ ดาราสาวประกาศข่าวดีพร้อมแล้วเริ่มต้นชีวิตคู่ หลายๆ คนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับดาราสาวเบลล์ นันทิกา หรือแพรวา จากซีรีส์ซิทคอมเบาสมองเรื่องเฮฮานาวี โดยล่าสุด 27 ธันวาคม 2565 เบลล์ นันทิกานต์ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยบรรยากาศงานเต็มไปด้วยความสนุกและความอบอุ่น มีครอบครัวและเพื่อนๆมาร่วมงานกันมากมาย ซึ่งเบลได้ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานไปเมื่อสิ้นปี 2564 ทางเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับคู่บ่าวสาวป้ายแดง สำหรับเบลล์ นันทิกานต์เป็นพิธีกรและนักแสดง ด้านการศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวิสุทธิรังสี ระดับปริญญาตรีที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร โดยก่อนหน้านี้เธอมีผลงานให้ได้รับชมกันผ่านทางช่อง 3 ได้รับเล่นละครเรื่องรักนี้เจ๊จัดให้ภายในปี 2556 หลังจากนั้นก็มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ